จะเอาอะไร ทำท่า จามฟึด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  กวนตีนจะเอาอะไร หืม จะเอาอะไร ฟันก็ นี่เหยินไม่พอนะฟันซ้อนอีกต่างหาก ฮะ อืม อืม อืมเอาอะไรว่ามา ไม่ต้องเถียงแม่ ว่ามา พูดดิ เถียงตลอด หืม เถียง ฟันเหยินไม่พอนั่นน่ะ ฟันซ้อนด้วยนั่นน่ะแม่เห็นน่ะใช่ไหมใช่ฟันซ้อนหรือเปล่าใช่เปล่า ฮะนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ไง นี่ไงนี่ไงฟันซ้อน เถียงแม่ทุกวันน่ะเราอ่ะ บ่นไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ เถียง ใช่ไหม เลี้ยงดีไหมเนี่ย เลี้ยงมันดีไหม ฮะเลี้ยงดีไหม มันเถียงแม่ดีจังเลยนะเลี้ยงดีไหมเนี่ย ไม่ต้องเลี้ยงมันหรอก พูดเนี่ยต่อปากต่อคำ เถียงคำไม่ตกฟากใช่ป่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม เอาบอกแม่ก่อนสิใช่หรือเปล่า ฮะ ใช่ไหม เถียงคำไม่ตกฟากใช่เปล่าลูก นั่งรอแม่ดีๆจะเอาอะไรจะเอาอะไร แพบจะเอาอะไรลูก แพบจะเอาอะไร ฮะหนูจะเอาอะไร สะกิดเนี่ยเอาอะไร จะเอาอะไรบอกก่อนสิ ทำไม ทำไม กวนตีน กวนตีน นี่ นี่นี่ฟังก่อนฟังพี่โรสเขาบอกว่า เขาจะยืมฟันเพปเปอร์ไปขุดดินนะลูก ฟังแม่ก่อนนั่งลงก่อน พี่โรสบอกจะยืมฟันเพปเปอร์ไปขุดดินจะยอมหรือเปล่า ฮะ จะยอมไหมลูก เอาตอบก่อน ตอบก่อนเร็วๆยอมไหม จะยืมฟันไปขุดดินยอมไหม ตอบก่อนเร็ว ฮะ ตอบแม่ก่อนสิ พี่รถเขาจะยืมฟันไปขุดดินให้ไหม ให้ไหม <laughs>